สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาท่องบทอาขยาน กาพย์เห่เรือตอนเห่ชมเรือกระบวน
ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้วพรังพร้อม พวกคนไกล แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพรว เพลิดพริ้ง พรายทอง พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือตน งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพรรณราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้วผิวธงสลอน สาครลั่น คลั่นคลื่นฟอง เรือพุทธ ยุดนาคหิว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพลายกลายพายทอง ร้องโหเฮ โอเฮมา สอนมุก มุกสี่ด้าน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมานชาชัยไกลกาบแก้วแสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามโฉดช้อยลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมิน ลิ้นหลากเลือนเตือนตาชม เรือชัยไว้ว่องวิ่ง เรือเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม หงพายเยินเดินคู่กัน